Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับสำหรับชาว Bimmer นะครับเรามี BMW นะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าอย่างงเด็ดขาด
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย อี สี่สิบหก เนี่ยที่ร้านเรามีทั้งหมดสามคันด้วยกัน
ใช่ฮะ
แต่เป็นสีดำเหมือนกันหมด
ครับ
แต่ละคันก็จะแต่งแตกต่างกันออกไปส่วนคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ใช่ครับ
Bmw Series สาม นะครับ อี สี่สิบหก ตัวนี้เป็น สามสองสาม iase นั่นก็คือตัวท็อปนะครับรถเธอจะเป็นสีดำนะครับจัด
ครับผม
fitment มาเล็กน้อยนะครับใส่ล้อ
ครับ
BBS Lm นะครับแล้วก็ยังมีภายในเป็นสีเบจที่คุณผู้ชมอยากได้กันวันนี้จัดให้ราคาถูกๆแน่นอนไปชมกันเลยดีกว่า
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาต่อมานะจะพาคุณผู้ชมนะมาชมเจ้า
ครับผม
Bmw E สี่หก
ครับ
สามสองสาม คันงามคันนี้นะฮะคุณผู้ชมก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะว่าคันนี้เป็นปี
ครับผม
สองพันสาม นะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าฮะ
ครับผม ครับผมข้างหน้านี้ก็โลโก้ BMW ก่อนเลย นี่ใบพัดสภาพสวยงามนะครับผม คันนี้มาในโทนแบบจมูกดำดุนะ
อ่า
นี่ซี่สวยงามนะครับผมไม่มีหักนะทะเบียนวแหวนยอยักษ์สองหนึ่งหนึ่งแปดแอบสวยนี้ให้ไปด้วยนะเป็นหมวดเก่าด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ฮะ ครับผม
กันชนหน้าเป็นกันชน เอ็ม สอง นะ บอกเลยว่าสภาพสวยงามมากนะครับผม
ครับ
นี่ไฮไลท์ของเจ้าคันนี้นะ
อืม
นี่มีไฟวงแหวน แอล อี ดี ที่เป็นสีขาวงี้ด้วยนะ บอกเลยนะว่าดูหล่อมากนะ
ใช่ฮะ
แล้วไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เป็นไฟซีนอนด้วยนะ ก็สภาพเลนส์สวยใสเลยครับผม
ครับผม
นี่แก้มด้านข้างก็สภาพสวยงามเช่นกันครับ
ครับผมมาถึงสีตัวถังนะสีสวยแน่นอนคุณผู้ชมมาดำดำเงาเงาฉ่ำๆกันไปเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม ใช่แล้ว ครับผมส่วนล้อนะ อันนี้ได้เป็นล้อขอบ สิบเก้า นะ
นั่นไง
ย้ำนะว่า สิบเก้า นะ เพราะว่าคันที่ร้านที่มีตอนนี้จะเป็น สิบแปด
ใช่
คันนี้จะได้เป็นขอบ สิบเก้า ด้านหน้าเนี่ยจะกว้างเป็น แปดจุดห้า
ครับผม
แล้วล้อหลังเนี่ยมันจะเป็น เก้ จุดห้า
ครับผม
ซึ่งจะเป็นแบบหน้าแคบหลังกว้างนะก็บอกเลยว่าทรงหล่อแน่แน่นอนครับผม
ครับผม แล้วได้ลายที่แบบว่าต้องบอกว่าเป็นล้อซิ่งตามเทรนด์นะครับ บี บีเอสแอล
ใช่ครับผม
เอ็ม นะคุณผู้ชมมามาถึงด้านข้างกันบ้างฮะคุณผู้ชมครับสวยนะฮะ
ครับผม นี่คมสันตัวถังก็สวยงามนะแล้วเจ้า
ใช่
อี สี่ หก ของเขาก็ต้องนี่กด ปั๊บนึงนะครับผมนี่ปุ๊บ ดูกระจกของเขานะนี่ผมกดเปิดด้วยรีโมทนะครับผม นี่ลงนะใช้งานได้ทั้งสี่บานนะครับผมเอาขึ้นเราก็กดค้างไว้ นี่เห็นนะขึ้นครบปกตินะครับผมแล้วก็ไหนๆอยู่ที่กุญแจก็จะบอกว่า
อืม
มีสองดอกด้วย
อ่าครับผม
ครบเลยครับผม
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมก็ต้องเห็นภายในแล้วนะฮะว่าเป็นสีเบจนะฮะเอามาดูตัวถังด้านนอกก่อนนะคิ้วทุกอย่างสวยสมบูรณ์นะฮะเงาฉ่ำนะคิ้วข้างล่างแนบสนิทตัวถังนะ
ครับผม ใช่แล้วครับผม
เดิมแล้วบางแน่นอนคุณผู้ชม
ใช่ครับผมส่วนล้อหลังก็เป็นล้อที่ผมบอกไปแล้วก็คือเป็นล้อกว้างขนาด เก้าจุดห้า นะขอบ สิบเก้า Bbs Lm นะครับผมก็เห็นไหมสภาพสวยงามครับผม
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งซ้ายก็นี่เลยวงแหวนนะนี่สวยงามเช่นกันนะครับผมเลนใส่กลิปเช่นกันนะครับผมนี่ไฟมุมเลี้ยวก็ใสสวยงามนะครับกันชนหน้า เอ็ม สอง ฝั่งซ้ายนี้ก็บอกเลยว่าสภาพสวยงามเช่นกันครับผม
ครับผมตัวถังของเธอก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะผมการันตีนะฮะว่าเดิมแล้วบางทั้งคันจริงๆคุณผู้ชมฮะ
ครับผม ครับผมล้อหน้าก็กว้าง แปดจุดห้า ขอบ สิบเก้า เช่นกันนะครับ Bbs Lm ก็ถือว่ายังสภาพสวยงามอยู่ครับผม
อ่ามาถึงด้านภาษีกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมภาษีคันนี้ก็จะเป็น สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า ครับผมก็อีกหลายเดือนนะครับผม
ครับผมคันนี้นะผมจัดมาให้อย่างนี้คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะหลายๆคนนะคันนี้เรายังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้จัด fitment เตี้ยลงมาให้คุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคุณผู้ชมต้องการเตี้ยขนาดไหนเพราะว่าบางคนอ่ะเตี้ยมากก็อาจจะขับไม่ได้
ใช่ครับผม ใช่แล้ว
อาจจะไม่สะดวกอันนี้เอาไปจัดกันเองเลยผมลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเหลือแต่จัด
ใช่
fitment ว่าอยากได้สูงต่ำขนาดไหนหรือว่าอย่างนี้ถ้าถ้าไม่สะดวกอยากจะให้เราจัดให้บอกเลยคุณต้องการขนาดไหนนะฮะ
อีกนิดนึงลดอีกนิดนึงใช่ครับผม ใช่ครับผม
อ่า
ส่วนล้อหลังก็นี่นะครับผมล้อ Bbs Lm ขอบ สิบเก้า กว้าง เก้าจุดห้า นะก็สภาพแม็กสวยงามเช่นกันครับผม ก่อนจะไปบ้านท้ายขอโทษด้วยจริงๆเมื่อกี้คือภาษีมันเป็น สิบหก กรกฎาคมคือมันเดือนหน้าแล้วผมจำเดือนผิดเดือนนี้มันมิถุนาแล้วอ่ะมาต่อไปด้านบ้านท้ายครับผม
อ่าครับ ครับ
นี่ไฟท้ายด้านท้ายนะครับผมก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมไฟทับทิมนี่ก็สวยงามเช่นกันครับมือเปิดของคันนี้ก็บอกเลยว่าสภาพสวยงามนะไม่แตกครับผม
ครับผมโลโก้นะเห็นไหมฮะสามสองสาม ไอ เด่นชัดแน่นอนคุณผู้ชมมา
ครับผม
ไฟท้ายฝั่งด้านขวาผมนะฮะก็ยังคงเรียกได้ว่าสวยงามเช่นกันคุณผู้ชม
ครับผมกันชนหลังที่เป็น เอ็ม สอง นะก็สภาพสวยงามเช่นกันนะนี่ diffuser ด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่สวยงามครับผมโป่งท้ายเปิดด้วยรีโมทปึ๊บนี่ใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ
นี่โล่งๆกันเลย
เอาละฮะคุณผู้ชมมาข้างในนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นพรมเดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมนะทั้งซ้ายและขวานะฮะจะมีพลาสติกอันนี้ก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม ครับ ใช่ครับผมอ่ะมาดูล้ออะไหล่ตัวนี้ตัวที่เป็นตัวของเดิมเขานะ
ครับ
ล้อล้ออะไหล่ก็ยังอยู่นะครับผมตัวพลาสติกหลุมล้ออะไหล่ก็ยังอยู่นะครับผมแม่แรงยังอยู่ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินยังอยู่นะครับผม
ครับผม ครับ ครับ
ไฟห้องสัมภาระซ้ายขวาติดครบปกติครับผมอ่ะมาดูเครื่องมือ
ครับ ครับผม มาลุ้นกัน
ว่ามีกี่ชิ้น อ่ะนี่ก็จะมีบล็อกถอดล้อขอลากรถ
อ่า ครับผม
ผมแล้วก็เนี่ยจะมีตัวนี้เป็นตัวนอนนิรภัยก็ยังอยู่ครับผม
ใช่ฮะ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นรหัส เอ็ม ห้าสอง ที ยู เป็นหกสูบนะครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ
ครับผม
ก็เครื่องยนต์ตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่อะไหล่เยอะดูแลง่ายถึกทน
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
สมบูรณ์แน่นอนครับผม
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างว่าคันนี้นะฮะเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะผมรับประกันนะฮะว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันคนไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายครับผม
ครับผม ครับผมก็ฝั่งข้างซ้ายนะนี่หนังขาวสะอาดสวยงามนะครับผมลายไม้ตัว เอส อี ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมมือเปิดโครเมียมนี่เงาสวยงามนะครับช่องลำโพงเล็กไม่แตกลำโพงใหญ่ไม่แตกครับผมอ่ะพี่เบนซ์กระจกไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับผมกระจกไฟฟ้าครับนี่ลงฮะ
อ่า
ขึ้นครับผม
ขึ้น นี่ลื่นๆเลยครับผม
อ่าขออนุญาตลงอีกทีนะฮะเพื่อปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าครับผม
ครับผม
ไปทางซ้ายครับ ขวา ขึ้น แล้วก็ลงครับผม
ครับ
เป็นไงกันบ้างนะคุณผู้ชมฮะต่อมาฮะมาถึงด้านภายในกันบ้างนะที่คุณผู้ชมหลายๆคนนะฮะอยากจะได้ก็คือสีเบจนั่นเองต้องบอกเลยว่าอบอุ่นลูกตามากๆนะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับผม ใช่ครับ
แล้วภายในคันนี้สวยงามมากคุณลองดูนะสภาพทุกอย่างนะเบาะสวยนะ
ใช่ครับ ครับผม
ไม่ขาดไม่แตกได้ทุกอย่างไม่มีร่นนะทั้งเบาะนั่งและพนักพิงฮะต่อมาเทสระบบไฟฟ้าฮะ
ครับ ครับผมก็เริ่มจากเดินหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกขึ้นนี่แล้วลง พนักพิงนะครับผมขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติครับผม
มาถึงแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้ากันบ้างนะคุณผู้ชมครับโอ้โหอย่างแรกเลยนะทีมลายไม้ของเธอนี่สวยมากจริงๆนะนวลตามากที่สุดนะคุณผู้ชมครับคอนโซลสวยงามเดิมมาสีดำตัดสีเบจนะสวยงามสะอาดตาไร้ตำหนินะฮะคุณผู้ชมครับผมช่องแอร์ทุกอย่างของเดิมฮะอันนี้คุณได้นี่นะฮะเขาเรียกว่าเป็น
ครับ ใช่แล้วครับผม ครับ
Android นะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมแล้วเป็นตรงรุ่นนะเห็นไหมว่ามันจะเข้ารูปนี่ดูสวยงามมากนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยว่าเป็น
ใช่
Android แท้
คือแม่งดูดูสวยกว่า
นี่
Android ที่ติดรถเรากันเองอีกนะ
ใช่ <laughs> ครับ
เดี๋ยวนี้นะ
คือด้วยความที่ว่าของพี่เบนซ์มันจะเป็นแบบตรงรุ่นเหมือนกันแหละแต่อันนี้มันเป็น
เออ เออ
generation ที่ใหม่ขึ้น
ใช่
สังเกตไหมว่าจอเขาจะใหญ่ขึ้นเห็นไหม
ใช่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 
แล้วดูความภาพของเขานะคมชัดมากนะเห็นไหมมี Google Chrome Google Map นี่เห็นไหมมันทัดติดนิ้วมากนะ
โอ้โหไวกว่าผมอีก
และสีสดชัดสวยด้วย
ใช่ฮะคือ
ครับผม
อ่ะต่อมาฮะ control แอร์ข้างล่างยังเป็นของเดิมนะคุณผู้ชมครับกล่องเก๊จุดบุหรี่นะฮะที่เขี่ยบุหรี่ครับระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมครับและตรงนี้ที่หลายๆคนนะม่านตรงนี้ที่หลายๆคันนะฮะแตกนะฮะคันนี้ยังสมบูรณ์สวยและสมบูรณ์นะใช้งานได้ครับผมอ่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมแล้วก็ที่เท้าแขนเขาแล้วก็จะมีเก๊ะเล็กๆนี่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 
ต่อมาครับ ครับผม
ก็ยังอยู่ครบครับผมสมบูรณ์
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับ ก็นี่เลยหนังขาวสะอาดเช่นกันนะครับลายไม้นี่เงาสวยงามเลยนะแผงข้างนี่ขาวสะอาดมากๆนะครับช่องลำโพงเล็กช่องลำโพงใหญ่ไม่มีแตกหักนะครับพี่เบนซ์กระจกไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับผม ครับผม
นี่ลง ขึ้นลื่นๆเลยครับ
อ่าลงอีกทีนะฮะ
นะครับผมปรับทางไฟฟ้านะครับไปทางขวา ซ้ายขึ้น ลงใช้งานได้ปกติครับ
มาถึงเบาะนะฮะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้ว
หนังไม่มีตำหนิเลยนะฮะไม่แตกไม่ขาดได้ทุกอย่างไม่มีล่นเลยนะฮะคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆฮะ
ใช่ครับ อ่ะเบาะไฟฟ้านะครับเดินหน้า ถอยหลัง กระดกหน้าขึ้น ลงกระดกด้านหลังนะครับขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงขึ้น แล้วก็ลงใช้งานได้ปกติครับ
มาถึงพวงมาลัยของเขากันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยของเขานะสามก้านสวยงามสดใสนะตัดด้วยทิมลายไม้นะเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะฮะคุณผู้ชมครับระบบของเขาเนี่ยนะฮะเป็นแอร์แบ็กนะคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
multifunction ทุกอย่างนะฮะ
ครับ
ปุ่มเปิมชัดเจนสวยงามครับคุณผู้ชมครับต่อมาที่ด้านไมล์กันบ้างครับคุณผู้ชมคันนี้นะวิ่งมาเพียง
ใช่แล้วครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละบนหัวผมมีอะไรกันบ้างฮะตรงกลางนะฮะเปิดมาไฟติดนะไฟอ่านหนังสือติดนะข้างขวาค่ะติดข้างซ้ายติดนะฮะคุณผู้ชมครับบังแดดครับเปิดออกมาครับมีกระจกพร้อมไฟติดแต่งหน้านะฮะติดครับผมฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะคุณผู้ชม
ครับ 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 ครับ
เปิดมาครับมีกระจกแล้วก็พร้อมไฟแต่งหน้าติดครบสมบูรณ์ฮะ มาถึงห้องโดยสารแถวสองนะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนะฮะเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวา
ครับ ครับฝั่งแผงประตูนี้ก็หนังสภาพขาวสวยงามเช่นกันนะครับลายไม้นี่เงาสวยงามเลยมือเปิดโครเมียมเงาสวยงามนะครับปุ่มเปิดไม่ลอกช่องลำโพงเล็กอยู่คงไม่มีแตกหักนะครับแผงด้านล่างนี่ขาวสะอาดมากนะครับอ่ะกระจกไฟฟ้าครับ
ครับ ครับผม ครับ
ลงขึ้นลื่นๆครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมมามาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าข้างนอกนี่สวยแล้วนะข้างในสวยจัดเลย
ใช่แล้ว
แผงประตูสวยกริบเลยคุณผู้ชมฮะพิมพ์ลายไม้นี่โอ้โหไม่แตกไม่ร้าวนะ
ครับ
ช่องลำโพงคุณผู้ชมฮะสมบูรณ์มากคุณผู้ชมต่อมาฮะนี่ระบบไฟฟ้าฮะ ลงอย่างลื่นฮะ ขึ้นก็อย่างไวนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
อ่ะมาดูที่นั่งด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมจะมีม่านเขาเรียกว่าเป็นม่านเกะนะฮะเวลาเปิดมาครับ
ครับ
อ่าเปิด มันจะฝืดนิดนึงตรงนี้เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะฮะคือต้องบอกว่ามันไม่ค่อยได้เปิดนะฮะ
ครับ ใช่แล้ว
คือแต่เราเปิดให้ดูนี่อ่ะเปิดปิดได้นะแล้วก็ม่านยังไม่หักนะต้องบอกว่าหลายๆคันนะที่มันหักไปแล้วแล้วแต่หลายคันนี้อยู่ยังสมบูรณ์อยู่นะคุณผู้ชม
ครับ ใช่แล้ว ครับ
อ่ะมาถึงด้านเบาะกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ
เบาะผมบอกเลยการันตีเลยว่าสวยทั้งคันแน่นอนนะคุณผู้ชมครับเบาะทุกอย่างสวยไม่มีแตกไม่มีขาดได้ทุกอย่างของเธอไม่มีร่นนะทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงนะคุณผู้ชมฮะพอแพนมาด้านหลังครับคุณผู้ชมฮะก็จะมีระบบม่านนะฮะคุณผู้ชมนี่
ใช่แล้วครับ ครับ อ่ะนี่เลยขึ้นลื่นๆเลยครับ แล้วก็นี่ ลงลื่นๆเช่นกันครับ
ครับผมอาคุณละฮะคุณผู้ชมฮะตรงนี้นะเท้าแขนตรงกลางนะก็มีด้วยนะคุณผู้ชมเวลาเปิดครับก็สามารถใส่สิ่งของได้นะฮะคุณผู้ชมครับผมอ่ะตรงนี้นะฮะไว้แก้วน้ำได้สองใบนะคุณผู้ชมครับเปิดดึงออกมาครับไว้แก้วน้ำได้สองใบแต่ว่านิดนึงนะคุณผู้ชมตรงเนี้ยมันเปิดออกมาได้แต่ว่าตัวล็อกเนี่ยมันล็อกไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้ทำให้นะบอกให้เห็นนะฮะว่ามันเป็นอย่างนี้ครับแต่สามารถปิดเข้าไปได้นี่
ครับ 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 แล้วก็ให้พี่ก๊อฟดูตรงเสาซีมันหน่อย คือตอนนี้สังเกตไหมว่าไฟมันติดอยู่นะ นี่จะให้ดูว่ามันสามารถ control จากข้างหน้ามานะ นี่เห็นไหม เปิดปิด ทั้งสองข้างติดครบเลยครับ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราสามคนนั่งกันอยู่ในเจ้าสามสองสามคันนี้
ครับ
ครับ
นะครับนี่คือพวงมาลัยเปาของเขานะครับ
นี่
ตัด
ใช่ครับ
สวยงาม
ด้วยทีมลายไม้นะครับ ลายไม้อันนี้จะต้องบอกว่าเป็นลายไม้ที่อยู่ในสีเดียวกับรถของผมเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
นะครับจอ Android ครับ
นี่แล้วดูนะความเร็วขึ้นด้วยนะเห็นปะนี่นะ
อ่า
เออ
เห็นไหมนี่นะกดขึ้นเลย
ใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหมฮะ
ใช้งานได้ปกติเลย นี่นี่ให้ดูหน้าจอข้างในอีกทีก็นี่นะ interface เขาก็ Android เลยอ่ะ Google YouTube จะใช้อะไรก็ตามอัธยาศัยเลย
ครับ อ่าและจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผ้าหลังคาของเธอเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ คันนี้ภายในสะอาดตามากๆนะครับคุณผู้ชมอย่างที่พี่เบนซ์บอกไปนะครับเท้าแขนตรงนี้เมื่อกี้นะครับชั้นวางแก้วน้ำตรงนั้นไม่ได้ทำให้นะครับเล็กน้อยนะครับไปหาทำกันเอาเอง เพราะว่าเราเปิดไม่แพงนะครับ อ่าให้ดูนะครับ สวยนะครับ สวยนะครับ โอ้โห
เอายางรอซิ่งอยู่เนี่ยโล่งๆเนี่ย
ไปสิจัดไปโล่งๆแล้ว
โอ
โอ้ เป็น้ไงดูดิเฮ้ยเฮ้ยโหดูดิ
ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยวิ่ง
เบาเว้ยเบาเว้ย้
เอ ยเบาดีกว่าเว้ยโอ้ย
ไม่ได้ขับโล่งๆอย่างนี้มานานมากแล้ว
โอ้โห มันโล่งจริงวันนี้
วันนี้โล่งมาก
ใช่
ปกติเรากดไปหนึ่งสองอะอ่ะเขาเรียกเขาเรียกเจอรถขวางแล้วนี่เกียร์ขึ้นไปถึงสามเกียร์เลยนะหนึ่งสองสามนี่คือยาวเลย
ใช่ อ่า
อัตราเร่งเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนเพราะกดเมื่อกี้ก็แบบตื้ดเลยมาทันทีเลยส่วนเกียร์สูงรอบต่ำก็ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากอะไรกันนี่เนี่ยตอนนี้รอบต่ำๆก็เปลี่ยนปกตินะ
ครับ
ส่วนช่วงล่างก็สมบูรณ์แน่นอนครับไม่มีกูกักก็คันนี้จะเป็น feel แบบ นึบๆสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเพราะว่ามันเป็นขอบสิบเก้านะแล้วก็แก้มมันบางด้วย
ครับ
มันก็จะมีตึงๆขึ้นมาหน่อย
ครับ
แต่ก็แลกมา
อ่ามันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
แลกมาความหล่อแล้วกัน
ใช่แต่ว่าไม่มีเสียงกุ๊กกักนะครับ
สมบูรณ์แน่นอน ครับ
อ่า
เออพี่ก๊อฟนี่จะให้ดูว่าคืออันนี้เขาเปลี่ยน
อะไร
Android มาใช่ไหม
อ่า
multifunction เขาใช้ได้นะนี่
เห็นไหม
เห็นไหม นี่
อ่า
ก็คือใช้งานได้ปกติแบบเขาเรียกใช้ไอตัว multifunction เขาได้
อ่า
ในการ control เสียง
ครับ ก็เซ็ตมาอย่างดีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับพร้อมใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกวัน
ใช่ ใช่
อีกคำถามหนึ่งเช่นเคยคุณผู้ชมอาจจะถามว่าช่วงนี้น้ำมันมันกินเยอะ
ครับ
มันจะใช้งานได้ยังไงล่ะ มีสองแบบครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
หนึ่งจูน อี ยี่สิบ ได้
ใช่
นะครับน้ำมันก็จะประหยัดลงนะครับอันนี้คิดเผื่อมาแล้วนะ
ครับ
สองถ้าเกิดจะติดแก๊สนะครับก็แล้วแต่แล้วตอนนี้ใครจะติดก็ติดแล้วแต่ผมมีที่แนะนำให้
ครับ
นะครับมีที่แนะนำให้นะครับก็ติดเป็นถังโดนัทไป
ใช่
พอถังโดนัทเนี่ยมันจะเก็บ
อยู่ในหลุมยางอะไร
เก็บงานได้สวยกว่า
ใช่มันก็จะแบบไม่มีถังให้เกะกะตาในในท้ายรถเลย
นะ ใช่ นะครับแต่สำหรับท่านที่เล่นน้ำมันล้วนก็เล่นไปเถอะ
ใช่
อ่า
แล้วก็จะขออีกอย่างหนึ่งเลยไปกอบสำหรับผู้ชมที่อีกกรณีหนึ่งเลยคือแบบยังอยากเล่นรถ บี เอ็ม Benz ยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือต้องบอกว่าอย่างถ้าอย่างใครคิดจะเริ่มเล่นละกัน
อ่า
ผมว่า อี สี่สิบหก เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมาะมากเลยนะเพราะว่า
ใช่
ในบรรดารถพวกนี้ผมว่า อี สี่สิบหก เนี่ยด้วยอายุด้วยช่างที่มีฝีมือมากยิ่งขึ้นทุกวัน
อ่า
อะไหล่เขาที่จับต้องง่ายมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถไม่เป็นรถแทบจะไม่จุกจิกนะสำหรับ อี สี่สิบหก เนี่ย
ใช่
ถือว่าแบบน้อยแทบจะน้อยที่สุดแล้วอะ
ผมบอกเลยอะไรโคตรถูก
ใช่ก็คือสำหรับมือใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าสบายใจมากๆและยิ่งกว่านั้นนะคืออย่างที่เราเคยได้มีงาน
ใช่
meeting ใน อี สี่สิบหก Thailand อะไรเงี้ย
อ่า
ต้องบอกว่าพี่ๆเขาน่ารักมากนะในกลุ่ม
ใช่
อี สี่สิบหก Thailand เนี่ยคือเขาแบบมีความแบบเป็นครอบครัวเลยดีกว่าที่แบบใครมาเล่นรถรุ่นนี้มีอะไรปรึกษาเนี่ยลองเข้าในกลุ่มเขาดูตอบไวมาก
อ่า
บอกเลยว่าแบบเล่นแล้วแบบมีความสุขแน่นอนคุณจะมีเพื่อนแบบร่วมรุ่นเนี่ยเยอะมาก
เขาเรียกว่าซื้อรถได้ครอบครัว
ใช่
ที
ไป
ไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะไงล่ะเอ้ยไงล่ะเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
พร้อมเสมอ อ๋อเฮ้ย
มึงเร็วมากไอ้อุ้ม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า BMW นะครับ Series สาม E สี่สิบหก นะครับอย่างที่คุณผู้ชมอยากได้นะครับและตัวนี้อย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปนะครับตัวนี้เป็น
ครับ
สามสองสาม iase
ครับ
นั่นคือตัวท็อปนะครับและได้ภายในสีเบจ
ใช่ฮะ
ไฟยกแท้รถเป็นปี สองพันสาม
ครับ
ล้อ บี บี เอส นะครับ Lm ขอบ
อืม
สิบเก้า
ครับผม
วันนี้ผมจัดให้กับคุณผู้ชมในราคาโคตรถูก
อ่า
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอาไปเลย
ครับผม
นะครับจัดไฟแนนซ์ได้อีก
คันนี้เริ่มต้นดาวที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฮะ
อ่านะครับรถก็ปีลึกไปเรื่อยๆยอดยอดจัดก็อาจจะน้อยลง
ครับ อ่า ถอยลงบ้าง
แต่ต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งว่าตอนนี้กระแส อี สี่สิบหก
อ่า
ราคา ยี่สิบ ต้นเนี่ยเป็นตัวเนี่ยนะ ยี่สิบ ต้นที่คุณคุณผู้ชมจะซื้อได้ตอนนี้เป็นตัวสี่สูบ
ใช่ สามหนึ่งแปด
ไม่มีอีกแล้วนะยี่สิบ
ครับ
ต้นนะถ้าเกิดเจอสภาพสวยๆในราคา ยี่สิบ ต้นซื้อเลยแล้วมาขาย
ครับ
Mega Moto
ใช่ฮะ
นะครับเดี๋ยวให้ค่าคอมด้วยนะครับราคานี้จัดไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
อ่า
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ